เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ สวยราคาไม่แพงด้วยหลังนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเอง บ้านสภาพดีพื้นที่ สอง งานกับไปอีก ห้าสิบสี่ ตารางวาโฉนดคุดแดงครับนสสี่จ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทคุ้มๆ ตัวบ้านสภาพดีโครงสร้างดีมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ไฟฟ้าปลาพร้อมครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวห่างจากโรงเรียนแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้โรงเรียน ใกล้ตลาด ใกล้ร้านค้า ใกล้แหล่งความเจริญ ห่างจากอบทสามกิโล ทำเลดีน้ำไม่ท่วม รอบๆก็เป็นสวนนะ เป็นสวนผลไม้ สวนพุทราครับ มีเพื่อนบ้าน น้ำไฟสะดวก ราคาถูกๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจไปดูฐานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง แปลงนี้อยู่นครปฐมนะครับ อ่า ขออภัยนะครับ ไม่ได้อยู่เขตนครปฐม เป็นเขตติดกับเขตจังหวัดนครปฐมครับ แบบเขตติดกันเลยครับ ข้ามข้ามฟากถนนนะครับ ตัวบ้านจริงๆอยู่ในเขตตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านก็ติดต่อเจ้าของได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ